แก๊งมาเฟีย 4 คนพาอาวุธปืนก่อเหตุปล้นโจรกรรม Gas station ฟาร์ม เมื่อเจ้าที่ถึงที่เกิดเหตุผู้ก่อเหตุได้ทำการเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่หลังจากรับการยืนยันว่า officer down แล้วผู้ก่อเหตุยังคงวิ่งถืออาวุธปืนไปมาและเนื่องจากว่ารถที่ผู้ก่อเหตุใช้นั้นได้รับความเสียหายจากการปะทะผู้ก่อเหตุจึงใช้วิธีการหลบหนีโดยการเดินเท้าเป็นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้จากที่สืบสวนเรื่องการควบคุมผู้ก่อเหตุทั้ง 4 คนพบว่า1ใน 4ผู้ก่อเหตุได้ทำการซื้อบ้านในย่าน Gibson Lake รีเซิร์ฟพาร์คซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานที่เกิดเหตุ สันเลค 5024 Avenue Standby
พี่พังประตูให้นะ 3 2 1ลบ พังแล้วเข้าไปเลย
เดี๋ยวผม
ถูกจับแก๊งมาเฟีย 4 คน 5024 อยู่ระหว่างการปะทะบ้าน
เดี๋ยวผม ออกไปรอนะ
5024 จากสันเลค ที่เขาสู่ริเวอร์และที่ประสูติสกิลฟูลสแตนบายเขากำลังสนับสนุนเช็คจุดเกิดและรีสปอน
ตายแล้วตายแล้ว
เสื้อแดงเสื้อแดงอยู่ในห้อง เก้าเก้าตาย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 
จับไปหนึ่ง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 
ปฏิบัติการการเข้าจับกลุ่ม 5024 สามารถจับกุมได้เพียง1รายวิสามัญและรีสปอนจำนวน 3 รายภายหลังได้รับรายงานว่าสามารถจับกุมเพิ่มได้อีก1รายที่ตัวเรียกสปอน2-2และอีก2รายหลบหนีด้วยพาหนะฟอลคอนลำเพจสีเทาซึ่งเป็นรถที่มีหมายจับเจ้าหน้าที่ได้ขอกำลังสนับสนุนทางอากาศและไปที่ถนนฟรีดอมเวนิวฝั่งตะวันออก
มันจะลงแล้วมันจะลงแล้ว
778 ซีรูซีริเวอร์มาตรการ
มายังมายังมายัง
เอาเกมค้าง
1093 ไปถนนฟรีดอมเวนิว
ลงแล้วลงแล้ว
มาแล้ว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 
ใต้ถนนซีริเวอร์ไม่ต้องใส่จากเส้นทางฟรีดอมเวนิวตะวันตก
เมื่อกี้ผ่านไม่ได้อ่ะ โอเคโดนไหม
เอาไม่แตก
แตก
ยิงไม่เข้าอ๋อเราไม่หมายเราไม่หมาย ไม่ใช่เราไม่หมายก็เราหนี
โอ้โหรถไม่มีหมาย
คน ผู้นั่งคนนั่งอ่ะอยู่ด้านใน
ก็คงใส่หรือความเร็วลงเข้าบนริเวอร์ไซด์ไดรฟ์
รถคว่ำรถคว่ำบอกแล้ว
บอก
สวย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 บล็อกเลย
ต้องบอก หนึ่งคนวิ่งไหนออกมา
สองคนมีปืนนะพี่
ไม่อยู่ละ พี่อยู่ราคาแล้วอยู่ราคาแล้วมีเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
แล้วช่วยกันดูกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปกำลังไปกำลังไป
จับพี่จับพี่จับออกมาเร็วออกมาเร็วช่วยแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
จับเลย จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
โอเค
เหยื่อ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 ได้เหยื่อได้เหยื่อแล้ว
ก็ต้องสายหลบหนีบนพาหนะฟอลคอนลำเพจปี
แต่ท่อ มันยังขึ้นอยู่
127 บนฟรีดอมเวนิวฝั่งตะวันตก
คนนึงไปนู่นคนนึงไปนู่นเห็นปะ
หัวยังได้อยู่
รถต้องใส่ฟอลคอนลำเพจสีเทาขับด้วยความเร็วต่ำกว่า 30 ไมล์ต่อชั่วโมงบนถนนฟรีดอมเวนิวฝั่งตะวันตก ตรวจสอบจุด28ของฟอลคอนลำเพจปี111สีเทาทะเบียน JEEBA ว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกมาเฟียถูกจับไปก่อนหน้านี้ที่ 5024
ดัก
กับที่ เดี๋ยวไฟได้หน่อย
เฮ้ยนี่คันไอ้คันนั้นอะคันนั้นอะ
รถจิ๊บนะเป็นรถจิ๊บ
รถจิ๊บรถจิ๊บ
รับทราบอยู่ตอนนี้อยู่กำลังไปรับขายรถเถื่อนกำลังไปรับขายรถเถื่อน
ผมดักอยู่นะ
อยู่ร้านขายรถเถื่อนแล้วร้านขายรถเถื่อน ไปฟังแน่เลย
ฟาร์ม
เราไปต้องสายขับด้วยความเร็ว 60 ไมล์ต่อชั่วโมงมุ่งขึ้นเหนือบนถนนคอเรลไดรฟ์ฟาร์ม
ริเวอร์
ริเวอร์ไซด์ได้
รถต้องสายจะถึงถนนริเวอร์ไซด์ไดรฟ์ใน
ใต้ ลงใต้ไหม
ไม่รู้
3 2 1ต้องสาย
ขึ้นเหนือแน่เลยขึ้นเหนือชัวร์
เหนือ
บนถนนริเวอร์ไซ
ไม่แน่ขึ้นเหนือ
พี่ตามมา
ด์ไดรฟ์กำลังมุ่งขึ้นเหนือด้วยความเร็ว
ขึ้นเหนือขึ้นเหนือขึ้นเหนือว่าแล้ว
88 ไมล์ต่อชั่วโมง top speed 100 ไมล์ต่อชั่วโมง
ใช่อันตรายมากอ๋อติดแล้วติดแล้วติดแล้วใช้แกมเปอร์เลยติดพิษแล้วติดพิษแล้ว
สวยพี่สวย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 เดี๋ยวไปดักไฮเวย์ก่อน
ต้องสายถึงสะพานแดงริ15ทางเหนือมุ่งลงใต้ด้วยความเร็ว 95 ไมล์ต่อชั่วโมง ต้องสายถึงทางโค้งไฮเวย์15ทางเหนือด้วยความเร็ว 98 ไมล์ต่อชั่วโมง
กำลังไปดักให้กำลังไปดักให้แป๊บนึง
ทันเปล่าวะ
ไปทางไหนไปทางไหนแล้ว
พี่พิษแล้วพี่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 แล้ว
ไฮเวย์ตามพี่แล้วพี่แล้ว
เสียหลัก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 
เฟลักเฟลัก
มีขับต่อได้มีขับต่อได้
ขับต่อขับต่อ เตรียมดักตอนนี้ผมเตรียมดักแล้วนะ
ล็อกเลยล็อกเลยสีเขียวอะ
เตรียมดักแล้วเตรียมดักแล้ว
ล็อกได้ปะล็อกได้ปะ เสียหลักลงข้างทางลงข้างทาง ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
สวย
สวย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 
พี่สองคนนะพี่สองคนกระจายกำลังไป
การเข้าจับกุมเคส 5024 สามารถจับกุมได้ทั้งหมด 3 รายและหลบหนีไปได้จำนวน 1 รายตัวแต่จังหวะเจ้าที่ชุลมุนในการหลบหนีเจ้าที่ตระเวนได้ใช้กำลังตามหาเมียนฟาร์มแล้วแต่ไม่พบตัว